หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยได้เพียงเจปีช่วงเวลาที่จอมพลปอพิบูลสงครามก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีลบบุรีราชธานีที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ในยุคขอมเรืองอำนาจจวบจนกระทั่งถึงราชอาณาจักร ของสมเด็จพระนารายมหาราชเมืองที่เคยเฟื่องฟูอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของประเทศเขตขันแห่งนี้กลับเฉิดฉายความสำคัญขึ้นอีกครั้งเมื่อท่านผู้นำประกาศให้ลบบุรีเป็นเขตยุทธศาสตร์ทางการทหารจัดโยกย้ายหน่วยงานกำลังพลต่างๆไปก่อสร้างพัฒนาให้เป็นเมืองใหม่ G.O.R. ทันสมัยยิ่งใหญ่เทียบเท่ากรุงเทพมหานครพร้อมนำประเทศชาติและราษฎรฝ่าวิกฤตโดยคิดกระบวนการสร้างชาติประกาศนโยบายรัฐนิยมทันสิ้น12ฉบับเพื่อรรนรงปรับเปลี่ยนประเทศไทยให้เจริญทันสมัยด้วยมุ่งหมายยกระดับ ให้ทัดเทียมเทียบกับนานาอารยะประเทศทว่าการสร้างชาติด้วยกระบวนการรัฐนิยมนี้กลับมีผลกระทบกับประชาชนโดยตรงด้วยเกี่ยวโยงแนบชิดกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนเป็นอย่างมากและบางเรื่องนั้นอยากที่จะปรับตัวและทิ้งความเคยชินเก่าๆ โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่เช่นการห้ามกินหมาการบังคับให้สวมหมวกใส่เสื้อผ้าและถุงน่องรองเท้าเมื่อเข้าไปในที่สาธารณะเป็นต้นแต่ทุกคนจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีประจำชาติ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบทบาทสำคัญในยุคท่านผู้นำที่ก่อร่างสร้างไว้จนกลายเป็นดักอัตลักษณ์ที่ทุกคนต้องจดจำได้เหมือนคำขวัญสุดคลาสสิกอันติดตราตรึงใจที่ท่านผู้นำกล่าวเอาไว้เชื่อผู้นำทำให้ชาติพ้นภัยกระบวนการก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศ ไทยของเราหรือสยามของเราในยุคนั้นเนี่ยมีความก้าวทันกับประเทศทางแถบตะวันตกทางแถบยุโรปก็ดีทางาอเมริกาก็ดีก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมนั่นหมายความว่า,วา,ออบ,าบังคับออกกฎหมายบังคับไม่ให้คนกินหมากไม่ให้ค่สวมออจูงกระเบนหันมาสวมกระโปรงเหมือนชาวต่างประเทศเขาภาษา ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงให้ไปเข้ากับวัฒนธรรมตะวันตกโดยเปลี่ยนจากวันที่13เมษายนนะครับมาเป็นวันที่1มกราคมเปลี่ยนกันเมื่อปีป48 484นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ได้ยึดถือเอาวัฒนธรรมไทยเอามาเป็นหลักไว้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในเรื่องของวัฒนธรรมไทยนั้น สมัยจมพลปอพิบูลสงครามก็พยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาเมื่อก่อนนี้คนเราก็จะเจอกันก็ยกมือไหว้กันเฉยแต่สมัยจมพลปอก็ให้กล่าวคําว่าสวัสดีด้วยเหมือนกับคําทักทาทยของฝรั่งเขาแต่ว่าเปลี่ยนเป็นของไทยการเปลี่ยนแปลงที่สมัยจมพลปอพิบูลสงครามที่โดยรัฐบาลที่ออกกฎบังคับมาก็เป็นวิถีชีวิตที่ข้ามกระโดดเลยก็ว่าได้และก็เปลี่ยนแปลงนั้นก็ทําให้วิถีชีวิตเท่าที่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เกิดในยุคนั้นได้เล่าให้ผมฟังนั้นก็กทุกคนก็กลัวอานาจของรัฐพอสมควรเลยทีเดียวเพราะนั้นก็ทําตามแต่ว่ารัฐบาลของจมพลปอพิบูลสงคารามนั้นมีวิธีการที่จะทําการประชันวันและปลุกระดมความรู้สึกนึกคิดของให้พี่น้องประชาชนได้กระทาตามนั้นส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการขัดขืนผมคิดว่าเครื่องเงื่อนไขเศรษฐกิจการเมืองสังคมสมัยจมพลปอเนี่ยบีบบังคับนะฮะที่ทําให้จมพลปอเนี่ยจะต้องอคิดทางออกให้กับชาตินะฮะ อะไรบางอย่างในยุคกันนั้นใน,นที่สุดก็กลายเป็นนโยบายต่างๆที่พลูไหลออกมาจากความคิดของโยมปอที่บางคนวันนี้มองแล้วบอกว่าหน้าหัวรอยยยกตัวอ,อย่างเช่นบางเรื่องบอกว่าสร้างค่านิยมรักชาติเช่นให้จูบกันตอนเช้าจุมพิตกันตอนเช้าก่อนไปทํางานอะไรเงี้ยแต่แท้จริงนนั้นเป็นข้อปลีกย่อยแต่หลักใหญ่ๆก็คือว่าบุคคลคนนี้เนี่ยทัศนะผมเนี่ยได้สร้างสิ่งอันเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาตินี้มากมายทีเดียว ถ่ะะาไม่มีคนอย่างจอมพลปลวิบูสงครามเนี่ยหลายลอย่างในประเทศนี้ก็คงอาจจะยังไม่เกิดขึ้น,ดดนท่า,ดาดมกลางการอุบัติขึ้นของไฟสงครามโลกครั้งที่สอง และการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้ปกครองของประเทศสยามในฐานะท่านผู้นำที่มีนามว่าจอมพลปอพิบูลสงครามนั้นลบบุรีได้รับการจัดสรรพัฒนาให้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ทางการทหารที่มีการวางผังเมืองใหม่ในสไตล์ตะวันตกยุคบาโรก คือการสร้างถนนขนาดกว้างขวางอย่างที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าบุลวาดหรือชนชาติอังกฤษบัญญัติให้เรียกว่า a อ e n u e รูปแบบของนักขราซึ่งมีที่หมายตาให้เป็นที่จดจำสร้างจินตภาพด้วยการทำเป็นวงเวียนตรงจุดที่มีเส้นทางมาบรรจบกัน พร้อมทั้งรังสรรค์บรรดาลให้มีงานศิลปประจําอยู่แต่ละวงเวียนเพื่อให้เป็นดังสัญ,ญลักษณ์ที่ประจักษ์ปักอยู่ในความทรงจําของทุกคนนี่คือโครงสร้างพังเมืองแนวใหม่ที่สร้างความล้ำสมัยให้กับเมืองลบบุรีช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองมีการเตรียมเมืองไว้แล้ว เตรียมเมืองเนี่ยเมืองนี่ถูกวางแผนไว้ผังเมืองแผนเมืองดีมากเลยก็มีอนุสาวรีย์ศรีสุริโยไทยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น,เป,น,น,เ,ปน,นเป็นชั้นออกไปเป็นลักษณะของของเมืองแล้วก็แต่ละชั้นนี่มีเหมือนถนนใหญ่เป็นมุม,ม,มเมืองใหมล่ลบบุรีมีการวางผังเมืองให้เป็นการสัญจรที่สะดวกนะเป็นมีวงเวียน ส่งกันเป็นแต่ละวงแต่ละวงแต่ละวงก็ยังมีวงบริวารอีกนะและยังมีถนนเชื่อมกันอีกวงเวียนแรกเนี่ยของสิงห์ไม้ตาก่อนเข้าเมืองเนี่ยก็คงปรารถนาจะสร้างนุสาวรียนะครับซึ่งคนยุคหลังก็เลยมาสานต่อคือสร้างนุสาวรียพระนารายณ์ขึ้นมาหน้าเบเรียนใจกลางวงเวียนนั้นเพราะถือว่าเป็นผู้ที่ทรงได้ทําให้เมืองนี้ก้าวหน้าเจริญสิงห์ไม้ตาที่สองเนี่ยมีจินตนาการว่าหนึ่งเป็นพานบ้าง นะเ,เป็นซีเวลึงบ้างก็แล้วแต่แต่หลังจากได้ศึกษาข้อมูลรวมทั้งคำบอกเล่าของผู้ที่เกี่ยวข้องการก่อสร้างก็คือว่ามีผู้คิดเจ้านุสาวรีของจอมพลปอเนี่ยวางไว้บนแท่งสูงอันนี้นะในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นรอบๆแท่งเนี่ยถ้าสังเกตได้ดีก็จะมีลายซึ่งเป็นสัญลักษณ์กระทรวงทบวงกลมต่างๆเนี่ยกำกับอยู่เสมอหนึ่ง จอมพลปอเป็นประมุขผู้นําด้านบริหารของประเทศนะครับแล้วก็มีการระบุในเอกสการหรือคาบอกเล่าต่อไปว่าโครงการนี้เนี่ยจอมพลปอทราบข,าข่าวครัว่าจะมีการทําในรูปแบบดังกล่าวก็บอกให้หยุดซะเพราะเันการสพลอมากเกินไปในที่สุดก็เลยกลายเป็นฐานด้วนจุดหมายตาแห่งที่สามที่เป็นวงเวียนนะฮะคือวงเวียนสามประการต่อมาจอมพลปอเองนี่แหละก็ได้ มีส่วนร่วมในการให้บูรณะจนกระทั่งเห็นในปัจจุบันนี้เป็นที่ประเด็ฐสถานประการพระบาทสมเด็จพระวิหัุรุษเมืมาทรงเปิดสานประการใหม่เมื่อพศ24.95อันนี้ก็เป็นจุดหมายตาวงเวียนที่3นะครับก่อนเป็นเขตเมืองก่อนจะเข้าเมืองเก่าศิลปรกรรมสมัยจอมพลปอเนี่ยเราจะเห็นศินลปรกรรมแบบนี้ขึ้นมานั่นก็คือความเป็นระเบียบซ้ายขวาเท่ากัน นะส่วนประดับประดาลวดลายตกแต่งไม่มีถ้ามีก็เป็นลวดลายใหญ่ๆโตๆนะฮะ <c oughs> หรือหากจะมีรูปปฏิมากรรมตกแต่งด้วยก็จะเหมือนคนจริงแล้วก็เข้มแข็งความอ่อนหวานจะลดลงอย่างกรณีตัวโคชสีก็ไม่ทำแบบจารีดอีกแล้วถ้าหากว่าเอาโคชสีตัวนี้ไปเทียบกับโคชสีตัวที่ยืนอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมปัจจุบันเนี่ย นะผมคิดว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะอันนั้นหวานมากหวานที่ไม่คมสมเป็นทหารแต่ข้าวเ้าสีตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะงวงสั้นชุดจุ๋แต่พลังทั้งหมดดูว่าโอ้ตัวสัญญาณังหานที่เข้มแข็งอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่าท่านประยุกต์ได้อย่างงดงามซะด้วยซ้ําไปเพราะเป็นศิลปกรรมของมนุษย์ยุคจําต้องเข้มแข็งเพราะว่ากําลังจะเกิดศึกเหนือเสือใต้กันใหญ่โตมนุษย์เริ่มมีความกระด้างในหัวใจกันทั้งโลก เพราะมันเป็นยุคแห่งการเอารัดเอาเปรียบเป็นอย่างมากมายศิลปกรรมมันก็น่าจะสะท้อนความที่มนุษย์อยากจะบอกว่ามันเป็นถึงยุคเอารัดเอาเปรียบเป็นมากมายไม่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเลยก็ออกมาสะท้อนกับศิลปะที่แข่งกระด้างดังกล่างไม่ใช่เป็นเพราะจอมคนปแข่งกระด้างจากเนื้อร้องของเพลงฉอยที่จอมคนปพิบูลสงครามใช้ในวันเฉลิมฉลองเปิดเมืองใหม่ในจังหวัดลบบุรีตรงท่อนที่บอกว่า อยากจะชมเมืองใหม่ขอเชิญให้ไปลบบุรีให้พากันไปชมสีเมืองใหม่นั่นโฮเทลทหารช่างสูงตรังงานเมืองไทยมีโฮเทลหลังโตดูสวยโ๋เป็นของแปลกสำหรับไว้รับท่าแขกที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย นี่คือหลักฐานชั้นดีที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์สื่อถึงปณิธานของท่านผู้นำตอกย้ำให้เราได้รู้ว่าเมืองใหม่ในยุคสมัยสยามผลัดใบเปลี่ยนเป็นประเทศไทยที่นี่คืออาณาจักรที่ท่านผู้นำรักและภูมิใจมากเพียงใด